เห็ดฟางโลละร้อย
หกสิบบาท แม่ หกสิบบาท
หยังคือได้มาพี่ แนมหาอยู่พุ่น <laughs> แม่งสะดิ่งจันโอ้ยจันก่อนว่าสิซื้อบ่ได้ซื้อเอาจานนี่เอา
ค่ะสวัสดีไข่ค่ะ เอาปะค่ะ
อันตัวน้อยๆนี่เด้อ คือได้อยู่ผู้เดียวพี่
อืมเพิ่นเป็นเลาะ
<coughs> บ่
เพิ่นเป็นเลาะ
อันอันผู้แม่งสะดิ่งนี่ก็เห็นอยู่ในพุ่น
เออที่เดินเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ปกติ
เออ
บัดนี้เพิ่นก็ไปนั่งใน
เออ เพิ่นไปแต่จันก่อนตัว
จ้า
คนบ่มีเพิ่นว่า
อยู่นอกคนบ่มีเพิ่นก็ไปนั่ง
<laughs> เอออันจักบาทจานนี่
เก้าบาท
ห้าบาทบ่
จานละ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราเบิ่งมะกล้วยก่อนมะกล้วยบ่มีเนาะ
บ่มีอยู่นี่
หาบักกล้วยก่อนใหญ่เดี๋ยวสิมาเอาบักม่วงนำ
จ้า ยังมาเอา
ฉันเอามะกล้วยมะกล้วย ใส่หวีละซาวหั่นเอามา
อืมสามหวีห้าสิบ
บ่เอาหวีเดียวนี่ล่ะ ตัวใดล่ะ
อืมอืม
หวีละจักบาทยาย
วีละเก้า ตัวนี้ที่มา
เออ เออตัวสิบห้าหั่นละเอาสองอัน
เอาจะหวี
สองอัน
อันเอามาส่งที่ตลาดนัดแม่
อืม ตัวนั้นนะตัวนั้นนะยายตัว
เอาที่ที่บาทเอาเอาไปลูก
ฮะ
สามหวีสี่สี่สิบ
เอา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  สี่สิบบาทบ่ <laughs> มะกล้วยก็แห้งข้อพับเบิด
อืม เนี่ยมาโหดมาเหลือใส่จังหวะ
เออแต่ว่าบ่ตกจะเสือฮ้อนเอ้าอู้นอนก็บ่ได้กลางคืน เอ้ามีหยังเนี่ยได้บางหยัง โอ้บักตูมโอ้ยเอาแล้วว่าแต่บักม่วงอีหยังแล้วนี่คือ บักตูมบักตูม บักโฮ
มะละกอมะละกอ
อ้าวเอาเลยครับเชิญแจกครับ <laughs> กินข้าว
อันไหนกะเพราบอก กระเทียมบ่ละเก้าบาท เทียมบาท
ครับครับ ตลาดวันจันทร์มื้อนี้ มาก็ได้แต่หมากไม้เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งแถว ตลาดลานดอกจานก่อนแนวกิน ได้แต่หมากไม้บ่ได้แนวกิน ไปหาแถวลานดอกจานพุ่นล่ะพาพี่น้องลงไปเบิ่งลานดอกจานนำกัน สองก้อนข้าวจี่ <laughs> มาบ่ทันได้หยังได้ข้าวจี่ก่อนเนาะ กับไส้กรอกพี่น้อง จ้า ข้าวจี่ทางเข้าตลาดลานดอกจานครับ บรรยากาศลานดอกจานมื้อนี้ครับพี่น้อง แม่ค้าก็อยาก จั่งใดบุล่ะบ่มานี่ ทางนั้นก็บ่ทันมา ทางนี้ก็บ่มา หั้นก็บ่มา มีแต่เพิ่นนี่กำลังเลือกสัตว์ประหลาดอยู่ จ้าเย็นแหน่จ้าว่าซั่นอีหลาน้อย ได้หยังล่ะลูก ได้หยังก่อนนะ ได้กระป๋อมสัตว์ประหลาด อืม เออ บรรยากาศลานดอกจานมื้อนี้ มีผักหวานบักม่วง หน่อไม้ อันนี้ไข่มดแดงงามๆ ไข่มดแดงแม่เป้งยังมีอยู่ แม่เป้ง <laughs> ปลาหยังปลาญ้อนบ่ บักบกไข่มดแดงยังมี โอ้โห หั่งมิ้ม หั่งมิ้ม น้ำหวานมิ้ม ปลาแหลก มีปลาแดก มีเขียดน้อย หนังแห้ง เขียดแห้ง
อืม
เออ บรรยากาศมื้อนี้เนาะ แม่ค้าก็อยากขาดแผงแหน่ จักไปไส สมองมั่ว เขียดน้อยเขียดขาค่ำ โอ้
กบก็มีเขียดโม่ก็มีค่ะ
แม่เป้ง โอ้ อันนี้หลายเนาะ ช่วงนี้เนาะ
น้องวัวก็มีค่ะ
อิหยัง
ห้างมิ่มจ้ะ
หั่งมิ้มหั่งมิ้ม โอ้
หัวหน้ามันนะคะ
หัวหน้ามันเนาะ
เอาปากค่ะ
หัวละจักบาทล่ะแม่
ข้างหน้าสองร้อยห้าสิบข้างหลังสองแปด
อ๋อ หัวมิ้ม หัวมิ้ม หัวน้ำหวานมันพี่น้อง
ขั้นได้เป็นถ้วยเป็นนะคะน้ำมัน
เออ อันนี้ก็ยังมี มี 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 อัน มะม่วงหิมพานต์ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจ้า
มะม่วงหิมพานต์ร้านดอกจานก็ยังมีมาอยู่ สินค้าตลาดกัน โอ้ ช่วงนี้มีเนาะ อันหัวมิ้มหลายขนาดเลย แต่ว่าสัตว์ประหลาดนี่ขอไก่ ไข่มดแดง นอนไหม บรรยากาศร้านดอกจานมื้อนี้ครับ ปลาสด
สดละ
อืม ปลาสด หลาย ยังพอมีอยู่ปลาสดลานดอกจาน แต่ว่าที่อันนี้หลายหลายหลาย หัวหมิ่มหัวหมิ่มหลาย เขียดน้อยเขียดอีตอง แม่เป้ง ไข่มดแดง
ทุเรียนไหมจ๊ะ
มีทุเรียน ทุเรียนมาแล้วลานดอกจานครับพี่น้อง โอ้ยหอมเด้
เมาให้ยี่ปู่เลยเด้อ ไอ้มาแต่แล้วมากินทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนมันดีมันว่า
หอมเว้ย
ก็บอกวันเห็นเพิ่นปิดหนา
กินบ่ได้
ตะกี้
ดมเอาแต่กินก็พอ
ดีแถวคอยบ้านนึงค่ะ
แม่เป้ง
มีพ่อโตพ่อกระไดแหงขี่ดี
บรรยากาศลานดอกจานมื้อนี้สินค้าครับ นี่อันนี้ละ แต่บ่ขาดคือไข่มดแดงกับแม่เป้ง ผักกระเฉด หน่อไม้สด หน่อไม้สด ผักหวานเห็ดบด อันนี้ขายจะแม่นหลายอันมดแดงนี่เนาะยังบ่ทันขาดตลาดอยู่ยังมีอยู่ มีหอย หอยปลาน้อย เสียงผู้ใดโทรไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้วย กล้วยดิบมะม่วงสุก มีอยู่ มี หยัง แมงไม้พวกนี้ละ บรรยากาศมื้อนี้ ย่างกายมาเลย โอ้อันนี้ปลาแห้งเด้อ
ว่า
ไปทางใดก็แวะมาแต่หม้องเก่า
ไปลงโทรศัพท์บ่เรียน
แม่นใหญ่
อยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ล่ะ
เจ้าอยู่แถวไหน
อยู่เขมราฐนี่ล่ะครับผม
มุมไหนเข็มล่ะ
มาเหนือ
เหนือ
จ้า โอ้ปลาแห้งมื้อนี้งามๆเด้พี่น้องเอ้ย งามๆปลาแห้งเพิ่น ทางเข้าลานดอกจานหม้องเก่านี่ล่ะ จักหม้องเก่าไสล่ะแต่ว่าหม้องเก่าทางเข้าก็เห็นโลด ไปลงไปเบิ่งท่าโขงจักคราว จักหน่อย มื้อนี้ทหารเพิ่นมา มีหมามาดมพร้อมเด้ ช่วง อืม โอ้ขาดบ่ได้อันนี้ อันนี้ก็ขาดบ่ได้ว่าแต่มาก็น้ำคือกัน
เห็นบ่บ้านคุณผู้ตายหั่นสิเอาหญ้าให้งัวก็ตายอันจนเน่า
เออ
สามมื้อจังเห็น
เออ มันแดด มันแดดเนาะ
นั่นนั่น
เออ
อ่ะอ่ะอันนี้ไปซื้อ ซื้อเอาน้ำเปล่านี่ละ เอาน้ำซื้อๆอ่ะน้ำมามาสองขวด
อืม เบิ่งบรรยากาศหน้าด่าน จุดผ่อนปรนไทยลาวมื้อนี้ ช่วง ไทบ้านพี่น้องเราทางพู้นกำลังมา
ไม่หับ
อืม อืม กำลังมาฮอด แดดๆแล้วก็ย่างขึ้นนี่โอ๊ยลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหน้าด่านจุดผ่อนปรนไทยลาวเขมราฐ ตลาดวันจันทร์มื้อนี้พู้นพู้นเบิ่งบรรยากาศเรือกำลังมา พี่น้องเราทางฝั่งพู้นล่ะ อืม อืม
บ่มีของหาลงลงไปเลย
อือฮึ
เขาฝากบ่มีของหาบ่ลงไป
อืม <chuckles> เพิ่นกำลังมากัน พี่น้องเราทางฝั่งทางฝั่งพู้นกำลังมา อืม ไปสิไปวันจันทร์พู้นแหล้วเนาะ หลีกไปก่อน
รถเอารถ
ออกออกนะครับรถคันนี้ถอยเขา
เออ
ออกออกแล้วครับ
คุณยางไว้
อืม
คุณยางไว้คุณยางว่าทางเออท้องไปปวด
ไป เพื่อเบิดแล้วนั่นร้านน่ะเพิ่น
เอาไปหกคน
อื มันแดด แดดหลายมื้อนี้ ก็แดดหลายมื้ออยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้มันเริ่มแดดแต่เช้าเลย ป๊าดบรรยากาศ ลานดอกจานมื้อนี้ ตลาดลานดอกจานเขมราฐโอ้ เรือกำลังเข้าเบิ่งเรือก่อนเบิ่งเรือเบิ่งเรือ เอ้าเรือเป่าว่าแต่มีผู้โดยสารบ่แม่นเนาะ บรรยากาศลานดอกจานเขมราฐ โอ้มันก็คน ลำคนกำลังเข้ามา ไป ทางใต้พู้นเห็นบ่